สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินลาบปลาตองพี่น้อง โพสังคำใหญ่ๆ ลาบเทิงก้อย ปูสิงบักพริกเป็นหน่วยเลยบ่ นี่ ของแท้ติ
ตายแล้วก็สีตายเอาหัวเก่า
คือมะลิ อันนี้คือหม้อต้ม ต้มหัวปลาบ่ อียายมันสิมาซดอันนี้แล้ว กะโลกกะโลกคนว่า อันนี้คืออะไร ก้อยเหรอ ก้อยดิบบ่ ตา เอ้ย ไม่เอา เขาก็บอกหัววะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
ตักไว้ขั่วแล้ว ตักใส่ถ้วยให้ท้าย
ลาบมันน่ะ
ขั่วเพิ่นว่า เออ
เอาคือบ่ไว้
นี่เด้
เอากินโลด
อุ้ย สิพาละกินหั่น
โอ้ย แบ่งอันนี้มาขั่วก็ได้นี่ แบ่งเอา แบ่งเอา
กินโลด กินโลด จะไปซ่าพวกนี้เนาะแม่สี อันนี้คือต้มหนังปลาตอง แล้วก็หัวปลาตอง ครับ บักอันไหนล่ะบัดนี้ บักจอนนี่มาแต่ไส จอนนี่มือปราบ พืดลาบปลาตองใส่ตีผัก ยอดบักม่วง ตีกะย่านย่านย่านกล้อง อู้ย สิมาย่านอีหยัง พูนสิงลาวผักใส่ผักบักม่วง ยาเขาสิงนั่น ครีเอเตอร์ สดบัดนี้ต้มหัวปลา ไปเอาเหยาะพี่น้อง เสีย เสีย คำใหญ่ๆ นะที่ โอ้ย ต้องพี่ของแท้ เสียเร็วๆ เสีย เสีย คุยลาบปลาตองเร็ว เออ บักพริกก็ได้กินโซ่ นี่ เทื่อละสองบ่ ห่วย อย่ามักย่องว่าแม่นมาหาเลยได้เฮ้ย เอาแมวมึง
เอาบ่นี่แหม
แล้ว
แซ่บ
นี่ ของแท้ ของแท้ นี่เด้อผู้หมานปลาตองใหญ่พี่น้อง นั่นนั่น บักพริกเอาแล้ว นี่
บี้ก็ยาด้วย
คัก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  เอาไปสูบอยู่ไสล่ะ เอา